นี้นะครับทางพนักงานสอบสวนเรียกให้มาชี้ตัว บุคคลที่เรากล่าวหาว่าทำผิด ทีนี้พนักงานสอบสวนเขาเบื้องต้นเนี่ยเขาเขาตั้งข้อหาผิดพรบหุ้นส่วนบริษัทก่อน ถ้าในกรณีต่อไปถ้าสอบ อะไรเพิ่มเติมได้เนี่ยเขาจะตั้งข้อหาตามนั้น ว่าเกี่ยวข้อหาอื่น เบื้องแรกนี้ก็ผิดผิดพรบหุ้นส่วนบริษัทก่อน มันเป็นความผิดทางอาญา
จากการที่ที่ดูภาพชี้ตัวเนี่ยค่ะ ทั้งหมด
ครับ
เป็นบุคคลทั้งหมดยืนยัน
ใช่ใช่ใช่ ยืนยันกับพนักงานสอบสวนไปแล้ว
ลงชื่อเนี่ยผู้ผู้กล่าวหาที่หนึ่งลงชื่อแล้วพี่เนี่ยอาศรีวราเนี่ย
คือว่าคนนี้
อาศรีวราใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
ศรีวราลงชื่อเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเมื่อกี้นี่แหละ
ใช่ใช่
ดูแล้วใช่นะ สาวทศพร
เสือ อืม
คุณเนี่ย
เสีย
คุณเซมิยูเนี่ยคัดไม่ออกเพราะเขามรณะไปแล้วมันก็จะไม่มีเดี๋ยวผมคัดมาให้แปดคนก็มีคุณ จรวนาสินนะ
เออ
อืม
ทศพรวิริลิมวิริยะเลิศ ชุติการทองแจ่มทิพวรรณรุจิโรจน์พิพัฒนาวิสิตเจริญนิต เจริญว่องปีชา ศรีวราเปรมปีดาเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ดูแล้วก็ลงชื่อว่า
ปีดาปีดา
ยืนยันว่าเป็นที่ที่พี่กล่าวหาไหม